ยุคสมัยนี้นะคะ ใครๆก็อยากจะมีหน้าสวยใสด้วยสูตรเร่งรัดนะคะ วันนี้ค่ะ แพรก็มีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำให้สาวๆได้รู้จักกันนะคะ รับรองว่าใครที่ได้ฟังแล้วจะต้องอยากลองอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ค่ะแพรก็ท้าให้ลองด้วยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วเห็นผลจริงและยังปลอดภัยอีกด้วยนะคะ กับนี่นะคะ กับนี่ค่ะ luminese mask ตัวนี้นะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ค่ะที่ได้รับการยอมรับจากแพทย์ผิวหนังนะคะว่าปลอดภัยและเป็นครีมคู่ใจของสาวๆถึง 100,000 คนเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะแพ้ด้วยนะคะ ก็คือว่าจะไปไหนก็คือว่าจะพกเจ้านี่ติดตัวไปด้วยตลอดเลยค่ะ
หลายๆคนก็คงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า luminese mask เนี่ยใช้กันยังไง งั้นไปดูกันเลยค่ะ
เปิดฝาออกแล้วก็ นี่เนื้อครีมค่ะ สังเกตไหมคะว่าเนื้อครีมเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็บางเบาแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็วิธีใช้ค่ะก็ใช้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นครีม sleeping mask นะคะ ก็คือว่าเราก็จะพอกทิ้งไว้ตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็เนื้อครีมค่ะก็จะซึมลึกสู่ผิวหนังเรานะคะ แล้วก็จะไปฟื้นฟูสภาพเซลล์ผิวค่ะ ในระหว่างที่คุณหลับนะคะ เอาง่ายๆเลยว่าพอกไว้ตอนกลางคืนค่ะ ตื่นเช้ามานี่ค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าจะมีหน้าที่นิ่มแล้วก็ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ โอ้โห สมกับฉายาเขาเลยนะคะ ที่เขาว่า Sleeping Beauty ค่ะ ตื่นปุ๊บสวยปั๊บ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินที่เข้มข้นนะคะ และที่สำคัญค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นสารเบต้ากลูแคนค่ะ ที่จะช่วยเข้าไปซ่อมแซมผิวที่ระดับ DNA นะคะ ชะลอการเสื่อมสภาพของผิวค่ะ รวมทั้งยังมีกลไกยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะทำให้ลดจุดด่างดำและผิวขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ Acetyl ascorbic acid นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ สร้างคอลลาเจนให้กับผิวหนังค่ะทำให้ผิวหนังเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่มนวลแล้วก็มีความยืดหยุ่นค่ะ และยังสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ชะลอการเกิดริ้วรอยอย่างเช่นไนอาซิอามายด้วยนะคะ
ด้วยสารสกัดสำคัญขนาดนี้นะคะ ไม่ลองไม่ได้แล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจยังไงก็สอบถามได้ที่ Line DrOrn Clinic นะคะ หรือว่าจะติดต่อได้ที่เบอร์ 083-554-3322 นะคะ ตอนนี้นะคะทางคลินิกของเราก็จัดโปรโมชั่นด้วยค่ะ จากราคาปกตินะคะ 1,800 บาทค่ะ ลดเหลือ 990 บาทเท่านั้นนะคะจำนวนจำกัดนะคะ ตรงนี้แพรต้องบอกเอาไว้ก่อนค่ะ ถ้าสนใจยังไงจริงๆก็สอบถามไปได้ที่คลินิกได้นะคะ สวัสดีค่ะ